ตัวแทนจาก แล้วมีแล้วไมเพชรคุณลาตี้ด้วยนะคะเดี๋ยวเชิญคุณลาตี้ด้วย ตอนนี้กำลังแบบนับเงินบริจาคอยู่นะคะสำหรับคุณลาตี้แล้วก็เงินบริจาคทั้งหมดค่ะจะเข้าสู่3โครงการของเรานะคะที่จะไปดูแลน้องหมาน้องแมว นะคะในบ้านชิตมณีนะคะแล้วก็ที่สัตหีบนะคะรวมไปถึงน้องหมาน้องแมวข้างทางหรือว่าสุนัขจรจัดนั่นเองค่ะ
ใช่แล้วถ้าเป็นไปได้ก็คือเราจะขยายกลุ่มเป้าหมายของเรานะคะไปทั่วเลยก็คือจะให้ครอบคลุมเลยนะคะสำหรับน้องหมาแมวจรจัดที่อยู่ ที่ยังไม่มีเจ้าของที่ยังไม่มีที่อยู่นะคะ ไปเชิญเลยค่ะจิตอาสาท่านอื่นๆด้วยค่ะที่ร่วมกับโครงการนะคะขอเชิญบนเวทีเลยค่ะ
เดี๋ยวเชิญจิตอาสาด้วยนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวขออนุญาตคุณพระขยับมาหน่อยค่ะเดี๋ยวนั่งใกล้ๆกันอบอุ่นดีเนาะมาเดี๋ยวขออนุญาตนั่งสัมภาษณ์นิดนึงนะคะสำหรับคุณจ๋าพี่โอแล้วก็คุณลาตี้นะคะสำหรับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้ทุกท่านแนะนำตัวก่อนว่ามาจากโครงการไหนอะไรยังไงบ้างค่ะ
โอเคนะคะน้องลาตี้นะคะมาจากกลุ่ม Love Me Love My Cat ค่ะ
ค่ะ
ผมโอมาจาก บ้านชิตมณีครับ
บ้านชิตมณีนะคะท่านสุดท้ายค่ะ
ถ้าถามจ๋าว่ามาจากที่ไหน เอาตรงๆว่าก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่ามาจากไหนแต่ว่าเอาเป็นว่าคือเวลาเห็น
ค่ะ
เวลาน้องหมาหรือว่าสถานที่ต่างๆที่เดือดร้อนเนี่ยก็จะเหมือนแบบเป็นตัวกลางมากกว่า เหมือนมาคอยบอกต่อเพื่อนๆแล้วก็เหมือนแบบชักชวนให้แบบมาช่วยเหลือน้องๆอีกหลายๆตัวที่แบบว่าขาดแคลนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเป็นจิตอาสาในด้านกระบอกเสียง
ค่ะ
ใช่
ไปแล้ว
นะคะ
ค่ะเอาล่ะเดี๋ยวเราถามคำถามแรกกันเลยดีกว่าค่ะว่าแต่ละท่านเนี่ยตอนนี้ที่ส่วนตัวแล้วเนี่ยได้อุปการะน้องหมาน้องแมวจรจัดไว้ยังไงบ้างไหมคะกี่ตัวหรืออะไรยังไง เราถามพี่โอ๋กันเลยค่ะ
ตอนนี้ผมที่บ้านมีทั้งหมดประมาณ200กว่าตัวครับ
โอ้ย อันนี้ยิ่งกว่าฟาร์มอีกนะคะ
อืม
ที่เป็นสุนัขจรจัด
ใช่ครับแล้วก็
200 ตัว
พอประสบอุบัติเหตุแล้วก็เก็บมารักษาอะไรพวกนี้ครับแล้วก็
ค่ะ
หลังจากรักษาแล้วก็มาอยู่ที่บ้านเลยครับ
มีการหาบ้านให้เพิ่มเติมไหมคะ
ค่ะ
นะครับ
หรือว่ารับไว้หมดเลยรับไว้เองหมดเลยมีการประกาศหาบ้านไหม
ก็ไม่มีครับรับไว้เองเพราะว่าอยู่แล้วเขาคุ้นชินแต่เราไปให้ไปอยู่ที่อื่นเขา
ไม่มีเลยรับไว้
ค่ะ
จะไปอยู่ที่อื่นไม่ได้
ค่ะอันนี้ก็คือในบ้านชิตมณีใช่ไหมคะที่คุณโอดูแลอยู่นะคะส่วนของคุณลาตี้ล่ะคะ
อ่าใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะของอาร์ตี้นี่คือ จะเลี้ยงนะส่วนใหญ่จะแบบว่าแต่จะหาแบบว่าสมทบมากกว่าช่วยเหลือแต่ถ้าให้มาเลี้ยงเองคงจะไม่สะดวกเพราะว่าหนึ่งในพื้นที่อาจจะยังไม่สะดวกเรื่องพื้นที่แต่ก็จะพยายามแบบว่าช่วยเหลือทุกสิ่งใครมีปัญหาอะไรเราก็จะ
ค่ะ ค่ะ
ยื่นมือไปช่วยทุกครั้งค่ะ
ก็คือเป็นกลุ่มนะคะแล้วมีเรื่องไมเพจที่คอยเข้าไปช่วยค่ะไปช่วยเหลือปัญหาต่างๆนะบางทีอาจมีคนแจ้งว่าเจอน้องหมารถชนตรงนู้นนี่เราก็คืออาสาเข้าไป
ใช่ค่ะกลุ่มใช่ เป็นแกนนำใช่ ค่ะ ใช่เราก็จะไปประช ชาสัมพันธ์ให้อีกทีหนึ่งนะพี่คนไหนสะดวกที่จะไปโอเคพี่ไปอะไรอย่างนี้มากกว่าเป็น
และที่ผ่านมานี่สำหรับกลุ่ม Love Me Love My Pet นี่ได้มีกิจกรรมอะไรที่จัดขึ้นมาบ้างนะคะยกตัวอย่าง
อ๋อล่าสุดนี้เลยก็เพิ่งไปที่สัตหีบมาค่ะไปช่วยน้องหมาจรจัดเหมือนกันแต่ว่าอันนี้จะเป็นที่ค่ายทหารเราก็จะซื้ออาหารซื้ออะไรอย่างนี้ค่ะไปช่วยพวกพี่ๆเขาอะไรอย่างนี้ค่ะเพราะว่าหมาที่นั่นค่อนข้างเยอะแล้วก็เหมือนเป็นหมาที่ค่อนข้างที่จะป่วยอะไรอย่างนี้ค่ะก็เหมือนที่แบบเวลาเขาไม่เขาเรียกอะไรเป็นพี่ทหารที่เขาเอามาคือเขาไปเจอตามข้างทางเนี่ยค่ะเขาก็จะเก็บเอามาเลี้ยง
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ก็ค่อนข้างที่เยอะแล้วก็ค่อนข้างที่จะขาดแคลนในเรื่องหลายๆอย่างเราก็บวกกับเรามีกลุ่มน้องๆที่เขาสนใจและเขารักในเรื่องตรงนี้เราก็ช่วยๆกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือเรียกได้ว่าที่นั่นเป็นสถานสงเคราะห์สัตว์
ใช่ค่ะเป็นในเรื่องจรจัดโดยเฉพาะ
แต่ ไม่เป็นทางการ
เป็นทางการค่ะตอนนี้ทางการแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้คือสถานที่มันค่อนข้างที่เล็กแล้วพอนี้เขาได้เขาเรียกว่าได้ทุนหรืออะไรสักอย่างนี่แหละเขาก็มาปรับปรุงแล้วก็เป็นศูนย์เกี่ยวกับน้องหมาจรจัดโดยเฉพาะเลยค่ะ
เป็นทางการ
ในที่สัตหีบนี้มีท่านไหนได้ไปร่วมด้วยไหมคะ คุณจ๋าไม่ได้ไปใช่ไหมแต่คุณจ๋าก็คือได้ข่าวมาว่าในกรุงเทพนี้ก็ประชาสัมพันธ์กันอย่างเต็มที่เลยเวลามีโอกาสได้ช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวใช่ไหมคะ
ค่ะก็จะเรียกว่าอะไรดีอะเหมือนถ้าเกิดว่าความฝันจริงๆแล้วเนี่ยถ้าทำได้มีบุญถึงนะคะ
ค่ะ
จะทำเป็นมูลนิธิเองเลยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเหมือนแบบมันอะไรหลายๆอย่างคือการรับผิดชอบหลายๆอย่างมันสูงมากมันคือจะบอกว่าอะไรดีอะ
ค่าใช้จ่าย
คืออยากจะวอนขอทุกคนนะคะ
ค่ะ
รู้ไว้ตรงนี้เลยว่ามันจะมีอยู่คนกลุ่มหนึ่ง ที่คอยช่วยเหลือสัตว์ต่างๆถือว่าแบบอย่างเช่นพวกจ๋าถือว่าก็ถือว่าได้บุญแล้วแต่มีคนที่ได้บุญยิ่งกว่านั้นอีก
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่น พี่โอ หรือคุณน้องคือแฟนของพี่โอ
ค่ะ
จากบ้านชิตมณี
ค่ะ
จ๋าจะสื่ออย่างนี้เลยดีกว่าคือพี่โอเขาจะพูดไม่ค่อยเก่ง
โอเค
คือหนูจะสื่ออย่างนี้เลยว่า
ค่ะ
บ้านชิตมณีนะคะคุณลองไปดูได้เลยคือครั้งแรกเนี่ยที่มีคนมาติดต่อจ๋าก็คือพี่แหม่ม
ค่ะ
นี่คือจะเป็นบุคคลหนึ่งที่จะคอยช่วยเหลือหมาหลายๆตัวนะคะติดต่อมาเสร็จปุ๊บแล้วจ๋าก็ได้ลงพื้นที่ คือจ๋าก็ไม่ได้รวยแบบ อะไรมาจากไหนไม่ได้เป็นนางฟ้าหรือว่าอะไร
ค่ะ
แต่มันเหมือนเป็นเวรเป็นกรรมเราป่ะพี่โอใช่ไหมเวลาเราเจอหมาพวกนี้เราเห็นเขาลำบากอะแล้วเราเห็นปุ๊บแล้วเราเจ็บปวดแทนอะมันต้องช่วยอะ
ค่ะ น้องแบบเหมือนเขาไม่มีภาษาที่จะบอกเรา
เอาง่ายๆนะถ้าสมมติตัวเองเนี่ยแบบทุกคนทั้งหลายปวดหัว
ค่ะ
คุณก็สามารถที่จะเดินไปซื้อยามากินก็ได้
เราก็ยังบอกคนข้างๆได้
ปวดท้องก็บอกคนข้างๆได้หาวิธีรักษาได้
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วคุณลองนึกดูสิอย่างเช่นหมาตัวเนี้ย
ค่ะ
ตามันหลุดออกมาข้างหนึ่ง
อุ้ย
หมาตัวนี้จากก็เก็บมาเลี้ยงนะคะมันเป็นหมาข้างทางมาก่อนแล้วก็เจอคนทำร้ายจนตามันหลุดออกมาข้างหนึ่งอะแล้วคุณคิดดูว่าหลุดมาตั้งแต่เช้ายันมืดก็ยังไม่มีใครพาไปหาหมอ
ค่ะ ค่ะ อื
เพราะ
ม
ทุกคนคิดว่ามันคือหมาข้างทาง เขาผิดที่เขาเกิดมาไม่มีเจ้าของ หมาทุกตัวเหมือนเกิดมามีเวรมีกรรมนะคะเกิดมาเพื่อรอวันตาย
ค่ะ
แค่แตกต่างกันตรงที่ว่า บางตัวมีบุญตรงที่มีเจ้าของมีคนดูแล
อืม
แต่ตัวที่ไม่มีเจ้าของล่ะ จะกินยังไง
แล้วเขาจะทำยังไงใช่
จะอยู่ยังไงเจ็บป่วยใครจะดูแล
ค่ะ อืม
ใช่ไหมเหมือนแบบเขาเกิดมาเป็นเพื่อนร่วมโลกกับเราแล้วมันอยู่ที่เราแล้วแหละเราจะดูแลเขายังไง
ใช่เราก็เลยแบบทางคุณจ๋าได้ข่าวว่าคุณจ๋าเป็นคนค้นพบบ้านชิมณี
ใช่ค่ะ พอจ๋าเข้าไปครั้งแรกนะคะที่บ้านชิมณีพูดเลยว่าน้ำตาไหลเลยจริงๆ
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้เฟกนะคะไม่
ค่ะ
ได้เวอร์หรือว่าอะไร เชิญไปได้เลย แล้วคุณจะรู้เลยว่าแบบมันเป็นยังไง ที่บ้านชิมณีอยู่ตรงบางพลีอยู่ติดกับวัดอะไรนะหลวงพ่อโต
ค่ะ
นะคะ อยู่แถวๆบิ๊กซีบางพลีเลย
คือ
คุณไปดูได้เลย
หลายคนอาจจะคิดว่า200ตัวเนี่ยสถานที่ต้องใหญ่โตอลังการ
No ค่ะ200 กว่าตัวที่บ้านชิดมณีนะคะจะบอกเลยว่าที่นี่เนี่ยหมาและแมวทุกตัวใช้ชีวิตอยู่ในกรงหมดเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ
เพราะว่าพื้นนะคะมันผุหมดแล้ว
อ๋อ
มันผุแบบหนักมากคือจ๋าเดินเข้าไปเนี่ยน้ำตาจ๋าไหลเลยจริงๆเพราะพื้นที่แคบมากอบอ้าวร้อนแถมพื้นเนี่ยผุหมดเลยหมาทุกตัวต้องอยู่ในกรงอย่าเรียกว่ากรงนะคะเพราะว่า เหมือนแบบก็เข้าใจทางบ้านชิดมณีเนี่ยเขาก็เดือดร้อนเขาไม่สามารถเอากรงดีๆมาได้
ค่ะ
อะไรก็ตามที่มากั้นเป็นกรงได้นี่ก็ถือว่าดีแล้ว
ก็คือ เข้าใจ
แล้วเวลาปล่อยหมาออกมา
ค่ะ
คือหมาก็จะตกลงไปอะค่ะเป็นไม้ผุใช่ไหมคะตรงพื้นเนี่ย
ด้วยความที่สภาพบ้านมันก็อายุมากแล้วใช่ไหมคะ
ใช่คือมันผุหมดแล้วตกลงไปไม่พอนะคะข้างล่างเนี่ยเต็มไปด้วยงูและตัวเงินตัวทอง
ค่ะ โอ้โห คือเหมือนเลี้ยง อาหารไว้ บนนั้นเลยอะ
ใช่ค่ะคือตกลงไปไม่ว่านะคะถ้าเกิดอยู่ในกรงอย่างเงี้ย
แคบมากเลยอะ
มันแคบมากคุณคิดดูไหมว่าจะกินนั่งนอนคุณใช้เอาง่ายๆจับเปรียบเทียบอย่างนี้คุณลองยืนอยู่บนโต๊ะตัวหนึ่ง
ทั้งวัน
ทั้งวันทั้งคืนเอาทั้งชีวิตคุณดีกว่า
อืม
ไม่ว่าจะกินจะนอนจะถ่ายจะอะไรก็ตามก็อยู่อย่างนั้น
ค่ะ แล้วอย่างที่เรารู้ว่าแมวเนี่ยเขารักอิสระนะ
ใช่
เขาต้องมีเวลาไปเดินเล่นไปอะไรของเขานะแต่นี่คือเขาต้องอาศัยอยู่ในตะกร้า
ในตะกร้าใช่ไหมคะ
ด้วยสภาพที่มันจำเป็นจะต้องอยู่แบบนั้นนะคะ
ใช่ค่ะทีนี้ตอนแรกนะคะจ๋าก็เลยคิดกันว่าโอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการเปลี่ยนที่นี่ดีกว่า
อืมค่ะ
เริ่มทีละนิดตอนแรกจ๋าเห็นปุ๊บจ๋าเหมือนหน้ามืดตามัวมากอุ้ยไปหาที่หาทางจะซื้อที่ใหม่จะสร้างใหม่อุ้ยแบบคือจริงจังมากแต่ทีนี้ด้วยอะไรหลายๆอย่างจากทางบ้านชิดมณีคือก็ต้องพูดตรงๆค่ะว่าเขายอมสละชีวิตเขาทั้งชีวิตแล้วเพื่อที่จะเป็นตัวแทนดูแลหมาพวกนี้แล้ว
โอ้ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ต้องให้เกียรติเขาตรงที่ว่าโอเคเขาสะดวกในการใช้ชีวิตอยู่ที่นี่งั้นเราก็ทำการบูรณะใช่ไหมเขาเรียกบูรณะปะ
ก็ปรับเปลี่ยนซ่อมแซมให้
ซ่อมแซม
ซ่อมแซม
ขยายพื้นที่
อะไรแบบนี้คือซ่อมแซมดีกว่าก็ตอนนี้ก็เราเริ่มทำแล้วแต่อย่างว่านะคะว่าไม่ว่าจะยังไงก็ตามมันไม่มีคำว่าเพียงพอ
ค่ะ ค่ะ ถูก
นะ คะไม่ว่าจะยังไงก็ตามมันไม่มีคำว่าเพียงพอต่อให้พยายามทำยังไงก็ตามนะคะค่าใช้จ่ายมันสูงมากเพราะอะไรรู้ไหมคะวันวันหนึ่งคุณคิดว่าหมาพวกนี้เนี่ยต้องกินเท่าไหร่ถึงจะอิ่ม
ค่ะ ใช่กำลังเลยว่า200ตัวนี้ค่าใช้จ่ายคือส่วนตัวแล้วเนี่ยขนาดเลี้ยงแมวแค่3ตัวเราดูค่าใช้จ่ายแล้วว่ามันประมาณเท่าไหร่แล้วนี่คือทั้งหมดทั้งมวลทั้งหมาทั้งแมวมันมหาศาล
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วไหนจะยา
มาก
มหาศาล
รักษาโรคอีกนะคะเวลาหมาแมวป่วย
อ่าค่ะแล้วนี่ตอนแรกเนี่ยเราเริ่มจะทำแค่พื้นใช่ไหมคะพี่โอพื้นไปไปมามาค่ะช่วงนี้ฝนตกใช่ไหมคะ
หลังคา
พื้นยังทำยังไม่เสร็จเลยนะคะหลังคาถล่มค่ะ
ต้องทำหลังคาอีก
โอ้ยดมยาดมสุดหล่อเลยค่ะคือพื้นยังไม่เสร็จเลยหลังคาถล่มค่ะ
ตอนค่ะ ตอนนี้ก็เลยเหมือนว่า
ก็เลยแบบโอเคงั้นไม่เป็นไรจ๋าก็เลยคุยกับพี่น้องกับพี่โอว่าโอเคนะเดี๋ยวเราจะมาทำการรวบรวมตัวกันแล้วก็มาระดมทุนกันอีกสักรอบหนึ่งเพื่อที่จะมาแบบสร้างที่อยู่เนี่ยให้อย่างน้อยๆนะคะเราก็พูดตรงๆว่า
ค่ะ กันแดดกันฝนพอแล้ว
อะไรเอาหนังหน้าจ๋าเนี่ยมาเป็นตัวประกันอ่ะดิฉันเป็นคนพูดตรงๆอย่าถือสา
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เอามาเป็นตัวประกันเลยนะคะว่าถ้าเกิดว่าเวลาบริจาคอะไรกันที่ยังไงก็ตามถ้าเกิดเห็นหนังหน้าผู้หญิงคนนี้รู้เลยนะคะว่าไม่มีคำว่าผลประโยชน์แน่นอน
อันนี้ทำด้วยใจจริงๆ
เพราะถ้าเกิดว่าไม่ติดภาระไม่ติดพ่อติดแม่ว่าจะต้องกินอิ่มนี่ก็บริจาคให้หมดเลยจริงๆคือก็ทำอะไรได้ก็ทำไปเถอะนึกออกไหมคือทำไปเถอะแบบเงินมันเป็นอะไรคือบางคนลำบากโอเคเข้าใจแต่อย่าลืมนะคะว่าจ๋าช่วยตั้งแต่สมัยจ๋าลำบากเลยนะ
โอ้ ค่ะ เข้าใจเข้าใจ
ใช่
คือมีตังค์100ก็แบ่งให้หมาสัก20
ใช่
ค่ะ
อีก40 40ก็เอาให้พ่อให้แม่ไป
คือในวงการการช่วยเหลือสุนัขหรือแมวจรจัดเนี่ยคุณจ๋าก็ถือว่าเขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นเซเลบริตี้ในวงการนั้นเลยนะ
ก็ถ้าเกิดสวยก็คงเหมือนอ้ำป่ะ
ใช่คือแบบว่า
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
ก็ถ้าเกิดสวยก็คงเป็นอ้ำไปแล้วอย่างนี้ใช่ไหม
คือ ใช่เพราะอย่างนุ่นเองเนี่ยก็ติดตามเพจต่างๆมากมายเหมือนกันเกี่ยวกับนี้ก็คือคุณจ๋าก็ถือว่าเป็นเซเลบริตี้ในวงการที่ช่วยเหลือหมาแมวมาเลยก็คือช่วยเหลือมานานและสม่ำเสมอ
ค่ะ
และด้วยนามสกุลแม็กซิมด้วย
เอาง่ายๆเลยเอาง่ายๆค่ะเปรียบเทียบคำนี้ว่า พวกเราไม่เคยดีแต่พูด
อืม
พวกเราลงพื้นที่ไปเลย
แล้วทำจริงด้วย
ทำจริงเลยแต่อย่างว่านะคะว่าโอเคเข้าใจเพราะว่าจ๋ามีพี่แหม่มเนี่ยเป็นคนคอยสอนคอยแนะนำอะไรหลายๆอย่างเพราะว่าพอหลายๆคนเห็นว่าพวกจ๋าชอบช่วยเหลือแบบนี้ปุ๊บก็จะมีมาแล้วมิจฉาชีพมาแบบ
ค่ะ
ใช่แล้ว
เอารูปน้องหมาสมัย3 ปีที่แล้วมาแบบ
มาแอบอ้าง
มาแอบอ้างแต่เราอะใจเราแรกๆเราก็แบบไม่รู้เห็นหมาขาหักอย่างเงี้ยตัวเองเห็นหมาแบบอุ้ยตามันหลุดทะลักออกมาเราก็แบบเอาเลขที่บัญชีมาเอาเลขที่บัญชีมาก่อนเลย
เข้าใจเข้าใจ
จนแบบพี่แม่แบบอย่าพึ่งเคสเนี้ยน้องหมาเขาไปดิบไปดีไปได้ตั้งนานแล้วคือมานานมากแล้ว
คนพวกนี้นี่น่าโมโหจริง
กราบเลยนะคะกราบขอร้องเลยว่า
ค่ะ
อย่าเลยอย่ามาเอาอะไรจากพวกฉันเลยคือ
อย่าหลอกลวงกันเพราะเราก็ไม่ได้แสวงหาผลกำไรอยู่แล้วนะคะ
อะไรแบบนี้ก็อย่าเลยดีกว่าอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะสรุปให้เลยว่าบ้านชิตมณีต ตอนนี้นะคะก็ ขาดแคลนถามว่า
อะไรบ้าง
ขาดแคลนไหม มันไม่มีคำว่าพอหรอกค่ะยังไงก็ตามเนี่ยของกินเนี่ยคืออาหารต่างๆเนี่ยอาหารสุนัขเนี่ยมันขาดแคลนตลอดเวลาอยู่แล้วคุณคิดว่าพอเหรอสมมติว่าจะให้พื้นที่ตรงทั้งเวทีนี้เลยสมมติมีอาหารเม็ดนะคะเต็มเวทีเลยคุณคิดว่าจะใช้ได้นานแค่ไหน
ค่ะ
คุณกินข้าววันละกี่มื้อ
มื้อเหรอต้องนับเป็นมื้อเองเหรอ
ใช่แต่หมาพวกนี้กินข้าววันละมื้อเองนะขนาดวันละมื้อนะคะค่าใช้จ่ายต่อวันมันก็หลายพันแล้วนะ
อืม
เนี่ยแล้วลองคิดดูสิคะว่าอย่าไปว่าเขาเลยอย่าไปว่าเขาเลยว่าเราไปเอาภาระมาทำไม
ค่ะ
คนใจมันรักอะ
แหมก็ใช่
จิตใจมันดีอะถ้าเกิดคุณจิตใจดีกับเขาไม่ได้ ก็อย่ามาขวางโลกเก็ตปะคือฉันก็เป็นคนพูดตรงๆแบบนี้แหละ
อืม
อย่ามาขวางฉันไม่ช่วยก็อย่ามาขวางอะไรเงี้ย
ค่ะ เออสำหรับพวกมิจฉาชีพทั้งหลาย
ใช่อะไรแบบนี้อ่ะแล้วที่อื่นอีกไหม
นะ แต่ ค่ะ สำหรับเดี๋ยวอยากจะถามถึงบ้านชิตมณี
ค่ะ
ว่า ค่าใช้จ่ายเนี่ย หลักหลักหลักอะไร หลักสิบหลักร้อยหลักหมื่นหลักพันหลักแสน
เอาคร่าวๆเลยนะคะพี่โอ
คร่าวๆต่อเดือน
วันหนึ่งประมาณหลักพัน
โอ้ถ้างั้นต่อเดือนไม่ต้องพูดถึงเลย
วันหนึ่งประมาณหลักพันอาทิตย์หนึ่งก็ประมาณเกือบหลักหมื่น เอาเป็นหลักหมื่นดีกว่านี่คือค่าอาหารรวมค่าน้ำค่าไฟด้วยไหมคะ
อันนี้ก็ต้องรวมไปด้วยกันนะเพราะว่ามันอยู่ด้วยกัน
เอาทั้งหมดอ่ะ เอาถ้าเกิดเป็นค่าใช้จ่ายทั้งหมด
ก็หลายหมื่นอยู่นะคะ
แต่ต้องรับผิดชอบอยู่แค่พี่โอ
ใช่คือตอนนี้ก็เหมือนแบบก็ดีตรงที่ว่ามีคนจิตใจดีใจบุญนะคะหลายๆคนหลายๆหลายๆทางนะคะที่แบบยื่นมือมาช่วยเหลือกัน
ตอนนี้คือตอนแรกเนี่ยตอนที่คุณจ๋าเข้าไปไม่มีใครรู้จักบ้านหลังนี้เลย
ไม่มีค่ะคือมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังเยอะมาก ถ้า ไม่
ค่ะ
เกรงใจ ดูหน้าดิฉันด้วยนะคะถ้าดิฉันไม่เกรงใจดิฉันจะพูดเลยจริงๆมันมีเรื่องโกงคือ
อืม จริงเหรอ
เนี่ยมันมีคนเข้ามาเอาผลประโยชน์จากคนแบบจิตใจดี
คุณจะบอกว่าพี่โอเคยโดน
ใช่คือดิฉันนี่แหละเป็นคนเข้าไปแทนให้เองนี่แหละ
อ๋อดูหน้าพี่โอห น้าพี่โอแบบว่าหลายทีอย่างนี้เลย
ก็คิดดูนะคะเช่าพื้นที่มาเพื่อที่จะย้ายหมาให้มาอยู่ที่ที่ดีขึ้นเช่ามาเดือนละหมื่นมา3
อืม
ปีจ่ายทุกงวดมีงวดนึงที่ผ่อนช้าไปประมาณ 3-4 วันเขายึดพื้นที่ไปเลยแล้วตอนนี้นะคะคือมันเป็นเรื่องของพูดได้ใช่ไหมคะพูดเถอะเพราะว่าคือความเป็นจริงอย่ากลัวเลยก็เพราะว่าคนไทยมัวแต่กลัวคนที่อ่อนแอถึงได้โดนรังแกแบบนี้ไง
แต่พูดเถอะอ่ะ ค่ะ อืมคนใจบุญด้วยนะ
เก็ตปะ ดูไว้นะคือฉันก็ไม่ได้เป็นคนโด่งคนดังหรือว่าคนมีอำนาจอะไรมากมายแต่อย่างน้อยถ้าเกิดฉันไม่ผิดฉันไม่ยอม
อืมค่ะ
พี่เขา คือผ่อนมา3 ปีไม่ใช่ผ่อนสิคือจ่ายค่าที่จ่ายค่าเช่าเดือนละหมื่นมา3 ปีนะคะ
ค่ะ
แล้วอยู่ๆเนี่ยก็มีการเปลี่ยนสัญญากันเกิดขึ้นโดยการให้ทางผู้ใหญ่คนชราที่บ้านพี่โอเป็นคนเซ็นงงไหมคือคุณงงไหมเขาเล่นกันอย่างนี้เลยนะ
อ่า อ่า
จ่ายค่าเช่าช้าไป 3-4 วันเขายึ หมดเลยคือยึดพื้นที่โอเคในตามสัญญาเขาสามารถยึดพื้นที่ได้แต่เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะยึดกรงหรือของของเรา
แล้ว
อุปกรณ์ต่างๆเข้าของในนั้น
ใช่ที่อยู่ในบ้าน
อันนี้เขาเอาไปหมดเลย
เขาเอาไปหมดเลยค่ะแล้วทำยังไงดีคะ
อ่า
อ๋อแล้วพี่โอ๋ทำยังไงเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
ก็คุยโทรถามเขาแล้วเขาก็เพิกเฉยอะครับ
คือเจ้าของที่เนี่ยเขา
เพราะ เราเริ่มแรกเราเช่าที่ดินเปล่าแล้วเราปรับปรุงทำโครงสร้างทุกอย่างขึ้นมา
อืม ค่ะ
เพียงแค่ชำระค่าเช่าช้าไม่กี่วันเขาก็ล็อกกุญแจเลย
ทำไมเขาทำแบบนี้อ่ะ
อ่าใช่ครับ
เขาไม่ยอมคุยด้วย
ครับ
แต่สิ่งที่ไม่เข้าใจคือจะยึดอุปกรณ์ต่างๆไปทำไม
ใช่ครับแล้วก็ เราก็เอาไปปล่อยให้คนอื่นเช่าต่ออีกที่หนึ่ง
อ้าว
อ๋อ โหอันนี้แบบโหดร้ายมากเลยอ่ะ
ก็ตอนนี้นะคะเบื้องต้นเนี่ยจ๋าก็ปรึกษาผู้ใหญ่ทางจ๋ามาแล้วก็คือเขาบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยก็พยายามอยากที่จะให้เข้าไปไกล่เกลี่ยก่อนแต่เขาก็ไม่มาคุย
ค่ะ ไม่ตอบรับอะไร
ใช่ซึ่งจริงๆแล้วเรามีสิทธิ์ที่จะเอาพื้นที่เอาของข้างในไป
เอาของของเรา
ใช่
คุณรู้ไหมว่ากับการที่สร้างกรงขึ้นมาใหม่เนี่ยไม่ใช่น้อยๆนะ
ใช่มัน 200 ตัว
กรงเนี่ยคือถ้าสมมติว่าซื้อไม้ไอ้ต้องเข้าใจด้วยว่าเราพยายามทำทุกอย่าง save cost
ค่ะ
เราไม่ได้เงินบริจาคมาแล้วเราฟู่ฟ้าเราพยายามทำทุกอย่างให้มันลดต้นทุนให้ได้มากที่สุดและให้ได้ผลประโยชน์มากที่สุดนึกออกไหมคะและกับการที่เราจะต้องมาเริ่มสร้างกรงใหม่ในการที่เราบิวที่นี่ใหม่เนี่ยมันจะต้องมีเงินจมไปตั้งเท่าไหร่แล้วซึ่งจริงๆมันมีกรงที่ทำเสร็จแล้วอยู่ในนั้นแต่เราไม่สามารถที่จะเอาของของเราเนี่ยคืนได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วคราวนี้ในโครงการนี้เนี่ยที่เรากำลังร่วมใจกันนะคะจะไปช่วยบ้านชิดมณีได้ในตรงไหนบ้าง
ค่ะ
แทบจะทุกส่วนเลย
แทบจะทุกส่วนเลยเบื้องต้นนะคะได้มีการระดมทุนจากคนในกลุ่ม
ค่ะ
ก็ได้มาจำนวนหนึ่งนะคะในการ
อันนี้เป็น กลุ่มแบบรู้กันเฉพาะกิจก่อนใช่ไหมคะคือกลุ่มละวีละไมเพชรใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะกลุ่มพี่ต้น ใช่ค่ะแล้วก็เบื้องต้นจากทางด้านจ๋าด้วยส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ก็เข้าไปช่วยเหลือในเรื่องของอาหารแล้วก็พื้นนะคะแล้วก็ตอนนี้เนี่ยมีเรื่องของหลังคานะคะก็กำลังคุยกันอยู่ว่าโอเคมีผู้ใหญ่ใจดีจากทางการบินไทยเขาบอกว่าเขาจะเข้ามายื่นมือเข้ามาช่วยเหลือแต่ว่าสรุปแล้วจะเป็นอะไรยังไงเดี๋ยวจะคุยกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ